ตัวนี้โดนแล้วครับผม ขู่วับแล้ว ลองผ่าใต้ท้องนะ ลองผ่าใต้ท้องด้วยเข้าใต้ท้องไหม เอาดื้อๆไปก่อน โอ้มงใจอยู่ เก็บบางเยอะ โอ้ย เก็บบางเยอะมันแคบบอกวิ นอน ลอยแล้ว ตัวนี้ครับ
สุดยอดครับไต้ต้นครับ
เฮ้ยกันตัวเอา แค่ไหนไหมอ่ะ โอ้ยอะไรเงี้ย
มันครับมัน
ครับผมรัวๆเลยครับสองตัวท่านผู้ชม นี่นะตัวนี้ครับโอ้ร้อยแล้ว
ลอยงับมาแล้ว
นอน โอ้เลยชูเราไปเลยล่ำกันไปแล้ว ครับตัวนี้ครับผมเจ้านี้ครับโดนไปแล้วครับในรังนู้นก็ไล่ตัวแล้ว โอ้ลอยแล้ว ดูกดปลายดู นะตัวนี้โดนแล้วครับไซใหญ่ครับผม โอ้ยนะตัวนี้โดนแล้ว นะตัวนี้โดนแล้วครับผมโอ้ยไซใหญ่ครับ
แค่บางแล้ว
เก็บบางใหญ่
ข้าวหวา
ตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ย
ไม่กับบางกระชุ่ม
ไม่เก็บบางกระชุ่ม
เดี๋ยวชุ่มน่าจะยับมัน
หมดแล้วครับผมไต่ต้นครับ
ไต่ทนครับผม ไต่หมาน ไม้เด็ด
วันไว้หน่อยๆกันไว้ก่อน มวนเด็กๆแล้วครับผมโอ้ร่อยจริงไงย่อเก็บบางใหญ่ลาว เก็บบางใหญ่ลาว ดู มันแคบให้มันเหนื่อยๆนะคิด เดี๋ยวพอมันรุดเดี๋ยวมันผ่าฟุ้งวิ่ง นี่ ว่าจริงๆไอ้ยอ
สุดยอดครับไต่ทนครับโอ้
ใจลาวโลติดกันเลย ร่อยจริงโอเคเอา นู่นเลยครับผม
มาแล้วครับไต่ทนครับผม
เกมบางแล้วผมเกมบางแล้วครับโอ้ร่อยแล้วนี่ เดี๋ยวมากครับมาตัวนี้ครับ ลงปั๊บเอาเลย
ไต่ต้นครับไต่ต้นครับลงเป็นโดน ไม้เด็ดไม้เด็ด นักเรียบครับ
บางใหญ่แล้วตรงนี้2 โล
มาแล้วครับ
โอ้ย 2 โล
นี่ครับ
เอาไม่เอา
ไต่ทนครับผม
โอเคโดนแล้วครับผมเกมบางใหญ่ครับ มันจะเป็นปลากวางแล้วนี่เหนื่อยเปียนี่
เบียร์
เปียเนี่ยโอ้เปีย เปียเยอะครับผมตอนนี้
พรุ่งนี้เห็นว่าไปซ้ำกับไปซ้ำ
ก็มาถึงแล้วนะครับผมท้ายเรือนะครับมาหาตัวนี้ครับผม โอ้ตัวนี้อัดไป
ไต่ต้นครับไต่ต้น
ร้อยแล้ว
ครับ
ลึดก็มีดึงกันคูดิกๆก็มี
ติดรถไฟกิน
โอเคครับผมดูในรัง หอยแล้วอันดูแต่ร่างนะท่านผู้ชมโอ้ยแล้วเละ โอ้ย
อีกหลังนึงไม่มีแล้ว
เอวผมมาถึงไฟวางข้าแป๊บเดียวพดลงในเราก็เรานี่เกี่ยว
เดี๋ยวเลย
อย่างขีบก็เก่งเก่งต้องแกนนี่ ปุ๊บ
อืม
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ก็เรานี่เลยอ่ะ มาเดี๋ยว
เก็บมากๆนะผม
ครับผมโอเคครับครับ เฮ้ยนี่ อันมันโดยน้องเอ็นแล้วครับผมยกซ่องครับยกซ่องกับน้องเอ็นแล้ว
เปิดซ่องเนี่ยนะ
<laughs>